ลานดึงสตาร์ทถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ท่อไอดีนำอากาศผสมน้ำมันเบนซิน เพื่อที่จะส่งไปยังห้องเผาไหม้เพื่อจุดระเบิด คาร์บูเรเตอร์ถูกออกแบบโฉมใหม่เพื่อดูดน้ำมันเข้าห้องเผาไหม้ได้เร็วขึ้น V-Valve ระบบเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการเปิดปิดไอดีและไอเสียก่อให้เกิดกำลังเครื่องยนต์ที่แรงขึ้น ท่อไอเสียแบบสแตนเลสทำให้ระบายไอเสียได้เร็วและแรงขึ้น เสื้อสูบมีการพัฒนาให้มีการระบายอากาศที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นและมีความหนากว่าเครื่องยนต์ทั่วไป ถังน้ำมันถูกออกแบบมาให้มีความหนาพิเศษใช้งานได้ทนทาน
เปิดโลก